ฝันเห็นพระ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิ ถึงสิ่งแรกที่ท่านเห็นในความฝัน ว่าท่านฝันเห็นอะไร ท่านฝันว่าอย่างไร ฝันของท่านจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านฝันเห็นพระ พระพุทธรูป หรือพระบูชาต่างๆ ทำนายฝันว่า ท่านจะได้รับโชคลาภจากการทำงานหรือจากการเสี่ยงโชค แต่ถ้าท่านฝันเห็นพระสงฆ์ทายว่าท่านจะมีโชคลาภในเร็ววัน ท่านสมควรทำบุญใส่บาตรและทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับ เลขเด็ดเลขเสี่ยงโชคคือ เลข 88 27 78 288 287 289 827 872 882 899 998 ตัวเลขทำนายฝันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดีถูกหวยรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาโอ ขอให้ท่านกดถูกใจและกดติดตามให้กับตาโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ